เรียนคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีครับ ผมชื่อจรัส พึ่งรัศมี ชื่อเล่นชื่อเปอร์ อายุ 17 ปี ศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สายศิลปภาษา โรงเรียนสารสาสน์เอกตาครับ ตอนสมัยมัธยมศึกษาปีที่ 3 ผมเป็นคนขี้อายครับ สับสนว่าตัวเองจะต้องเป็นใคร ทำตัวแบบไหน พูดมากพูดน้อย introvert extrovert ตอนนั้นผมจำได้ว่าเครียดมาก เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเป็นใครดีในสังคม แล้วผมก็รู้สึกได้ว่าตัวเองเป็นคนที่มีความคิด ความรู้สึกที่อยากจะสื่อออกไป แต่ก็ไม่รู้ว่าจะสื่อยังไง ผมเลยตัดสินใจตั้งแต่ตอนนั้นว่า ผมต้องเปลี่ยน ผมตัดสินใจเข้าร่วมชมรมละครเวทีของโรงเรียน และนั่นคือครั้งแรกที่ผมได้รู้จักกับการแสดง ผมกลายเป็นคนที่กล้าแสดงออกมากขึ้น และเริ่มนำทักษะที่เรียนรู้จากละครเวที มาประยุกต์ใช้ในการทำกิจกรรมของผม ไม่ว่าจะเป็นการพูดสุนทรพจน์ การพรีเซนต์งาน พอมีความเป็นตัวเองมากขึ้น เรามองย้อนกลับไปหาคำถามที่เคยถามตัวเองไว้ในตอนนั้นว่าเป็นใครดี ซึ่งตอนนี้ผมก็ตอบได้แล้วอย่างมั่นใจว่าเป็นตัวเอง ปัจจุบันหลังจากมีความเป็นตัวเองมากขึ้น ผมเริ่มกลายเป็นเด็กละครเวทีแบบเต็มตัว โดยปกติผมเป็นเด็กกิจกรรมอยู่แล้ว แต่งานส่วนมากที่ทำก็จะเกี่ยวข้องกับละครเวทีอยู่ตลอด หรือไม่ก็ใช้ทักษะการแสดง ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกชมรมดราม่าคลับที่ได้แสดงละครเวทีใหญ่ประจำปีของชมรม
Some high-ranking officials and business
การแสดงละครเวทีนอกเหนือจากของชมรม เช่น ละครเวทีวันภาษาไทย
จะเป็นเรือน้อยฝ่าสายลมพาเธอก้าวไป
นอกจากนี้ผมเริ่มหันมาทำตำแหน่งอื่นๆ ของงานละครเวทีด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเขียนบท หรือการกำกับการแสดง อนาคตผมใฝ่ฝันที่จะเป็นนักแสดงมีชื่อเสียงที่มีพื้นฐานการแสดงมาจากละครเวทีครับ การได้มารู้จักกับละครเวทีหรือศิลปะการแสดงทำให้ผมกล้าทำอะไรหลาย ๆ อย่าง หากไม่ได้รู้จักละครเวทีในชีวิตเลย ผมก็ไม่คงเป็นเปอร์ในตอนนี้ ถ้าชีวิตผมต้องเดินต่อไปในอนาคต ผมอยากนำประสบการณ์ ทักษะ และสิ่งดี ๆ ที่ละครเวทีมอบให้ผม เก็บไว้ให้ใกล้ชิดสุดหัวใจ แล้วเดินไปข้างหน้าพร้อมกับมันครับ